สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องแนวคิดสำคัญจากสดุดีบทที่ 31 ข้อ 15 นะครับ ที่ว่าวันเวลาของข้าพระองค์อยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ ซึ่งตีความประสบการณ์ของกษัตริย์ดาวิด
อ๋อค่ะ ตอนที่ท่านเผชิญความทุกข์ยากมากๆ แต่ก็ยังวางใจในพระเจ้าใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แล้วบทเทศนาก็เชื่อมโยงมาถึงความท้าทายในชีวิตเราๆทุกวันนี้ด้วย ทั้งเรื่องความเหนื่อยความกดดันต่างๆ เป้าหมายวันนี้ก็คือ อยากจะลองกลั่นเอาแก่นความคิดสำคัญออกมา ว่าเราจะพบความสงบ หรือว่าการวางใจในพระเจ้าได้ยังไง ท่ามกลางปัญหาต่างๆ ตามที่บทเทศนาเสนอไว้นะครับ เอาล่ะครับ มาเริ่มแกะเรื่องนี้กันเลยดีกว่า เริ่มที่สถานการณ์ของดาวิดตอนนั้นก่อน เป็นไงครับ
ค่ะ คือบทเทศนาวาดภาพเลยว่า ดาวิดกำลังลำบากมากๆเลยนะคะ แบบว่ามีศัตรูไล่ล่า ถูกใส่ร้ายป้ายสี
ครับ
แล้วก็รู้สึกโดดเดี่ยวมากๆ หมดหนทาง เหมือนที่ท่านเปรียบตัวเองว่าเป็นหม้อดินที่แตกแล้วนะคะ
โห ฟังดูแย่มากเลยนะครับ
แล้วดาวิดตอบสนองยังไงครับในสถานการณ์แบบนั้น
สิ่งที่น่าสนใจก็คือ ท่านไม่ได้เลือกที่จะตอบโต้ด้วยความโกรธ หรือว่าไปแก้แค้นอะไรแบบนั้นนะคะ
ครับ
แต่ท่านเลือกที่จะหันเข้าหาพระเจ้า คือไปขอลี้ภัยในพระองค์เลย แล้วก็ตัดสินใจที่จะวางใจ
การวางใจนี่คือไม่ใช่ยอมแพ้ใช่ไหมครับ
อ๋อ ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่การยอมแพ้เลย แต่เป็นการตัดสินใจอย่างมีสติเลยนะคะ ว่าจะมอบอำนาจควบคุมสถานการณ์เนี่ยให้พระเจ้า แทนที่จะพยายามแบบดิ้นรนจัดการทุกอย่างด้วยตัวเอง ในตอนที่มันดูเหมือนจะสิ้นหวังไปหมดแล้ว
อ๋อ ครับครับเข้าใจแล้ว คือเลือกที่จะวางใจแทนที่จะสู้กลับด้วยกำลังตัวเอง อันนี้น่าคิดมากครับ แล้วพอมาถึงวลีสำคัญเลย วันเวลาของข้าพระองค์อยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ ตรงนี้แหละครับที่เป็นหัวใจสำคัญเลย
ตรงนี้คือสำคัญมาก บทเทศนาอธิบายว่ามันหมายถึงทุกช่วงเวลา ทุกจังหวะชีวิต ทุกเหตุการณ์ ไม่ว่าจะดีหรือร้าย ทั้งหมดเนี่ยอยู่ภายใต้การดูแล การควบคุม แผนการ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือความรักของพระเจ้าค่ะ แล้วก็มีการเปรียบเทียบที่ฉันว่ามันทรงพลังมากเลยนะคะ เรื่องปุ่มกดชีวิตอะค่ะ
ปุ่มกดชีวิตยังไงครับ
คือเปรียบว่าถ้าชีวิตเรามีปุ่มต่างๆ ที่กำหนดความเป็นไปเนี่ย คนที่กดปุ่มนั้นน่ะ คือพระเจ้าผู้ทรงรักเราที่สุด
อ๋อ
พอคิดแบบนี้มันก็ทำให้ความรู้สึกกลัวหรือความไม่แน่นอนต่างๆ มันเปลี่ยนไปเลยนะคะ
เออจริงด้วย ถ้าคนที่ควบคุมคือคนที่รักเราที่สุด มันก็น่าจะวางใจได้มากขึ้น
ใช่ค่ะ แล้วถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้กับภาพรวมที่ใหญ่ขึ้นไปอีกนะคะ ผลจากการเชื่อแบบนี้เปลี่ยนมุมมองต่อชีวิตเราได้เลย อย่างแรกคือ แม้ชีวิตมันจะผันผวนมีขึ้นมีลงสุขบ้างทุกข์บ้าง รวยบ้างจนบ้าง สุขภาพดีบ้างป่วยบ้าง คือมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา แต่ทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นภายใต้ความรักของพระเจ้า ซึ่งมั่นคงไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลย อย่างที่สองคือ เหตุการณ์ที่ดูเหมือนมันวุ่นวายไร้ระเบียบ หรือเรื่องร้ายๆที่เราเจอเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ แต่เกิดขึ้นภายใต้แผนการที่แน่นอนของพระเจ้า
หมายความว่าความทุกข์ก็มีแผนแล้วครับ
ประมาณนั้นค่ะ คือข้อ 3 ความทุกข์ที่เจอเนี่ยไม่ใช่การลงโทษแบบไร้เหตุผลนะคะ แต่มีเป้าหมายเพื่อนำไปสู่สิ่งที่ดีกว่า บทเทศนาเปรียบเหมือนชาวนาที่ต้องพรวนดินแข็งๆ หรือว่าช่างตัดเสื้อที่ต้องใช้กรรไกรคมๆตัดผ้า การกระทำพวกนั้นมันดูเหมือนทำลายใช่ไหมคะ แต่จริงๆ แล้วเป้าหมายคือเพื่อเตรียมดินให้เพาะปลูกได้ดี หรือเพื่อตัดผ้าให้เป็นชุดที่สวยงาม
เห็นภาพเลยครับ
พระเจ้าอนุญาตให้เกิดสิ่งต่างๆ เพื่อสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเรา แม้ว่าในขณะนั้นเราอาจจะยังไม่เข้าใจเหตุผลทั้งหมดก็ตาม
การเปรียบเทียบเรื่องช่างตัดเสื้อนี่ชัดเจนมากเลยครับว่า ความเจ็บปวดบางทีมันนำไปสู่สิ่งที่ดีกว่าได้จริง ๆ แล้วในทางปฏิบัติล่ะครับ ถ้ามีคนกำลังเจอเรื่องยากๆอยู่ตอนนี้ จะเอาแนวคิดนี้ไปปรับใช้ในชีวิตจริงได้ยังไงบ้าง
บทเทศนาแนะแนวทางไว้ค่อนข้างชัดเจนเลยนะคะ เริ่มจากการมอบค่ะ
มอบ
ค่ะ คือมอบความกังวลภาระหนักต่างๆ ของเราเนี่ยผ่านการอธิษฐาน การพูดคุยกับพระเจ้าอย่างเปิดอกอย่างจริงใจ
อืม ครับ
จากนั้นก็คือการยอมรับค่ะ ยอมรับการควบคุมของพระองค์ด้วยใจที่วางใจจริง ๆ ซึ่งอันนี้อาจจะยากหน่อยนะคะ มันคือการบอกกับตัวเองแล้วก็บอกกับพระเจ้าว่า เอาล่ะ สุดแล้วแต่พระองค์เลย แล้วก็เปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนจุดสนใจจากการมัวแต่ครุ่นคิดถึงปัญหา มาเป็นการจดจ่อที่การวางใจในพระเจ้าแทน ซึ่งสิ่งนี้แหละค่ะที่จะนำไปสู่การพักสงบภายในใจได้อย่างแท้จริง นอกจากนั้นนะคะ ยังแนะนำให้ใช้ชีวิตค่ะ คือทำปัจจุบันให้ดีที่สุด ส่วนอนาคตที่ยังมาไม่ถึงที่เราไม่รู้อะไรเลยเนี่ย เปรียบเหมือนหนังสือที่ยังปิดผนึกไว้อยู่ เราไม่จำเป็นต้องรู้ทุกหน้า ก็ให้ฝากอนาคตนั้นไว้กับพระเจ้าผู้ทรงดูแลเรา
ครับ
แล้วก็สุดท้ายค่ะ คือการคาดหวังในพระเจ้าด้วยความมั่นใจ เหมือนเวลาเด็กรอคอยจะได้ไปเที่ยวสวนสนุกนะคะ ความคาดหวังแบบนั้น มันนำความชื่นชมยินดีมาสู่ปัจจุบันได้ แม้จะยังไม่ถึงวันนั้นก็ตาม
โอ้โห ฟังดูเป็นการเดินทางภายในที่ต้องค่อยๆ ฝึกฝนไปนะครับ จากการแบกทุกอย่างไว้เอง มาสู่การมอบวางให้พระเจ้า
ถูกต้องเลยค่ะ มันคือกระบวนการเลย แล้วทั้งหมดนี้มันก็เชื่อมโยงไปถึงแนวคิดเรื่องอิสรภาพที่แท้จริงตามที่บทเทศนาสรุปไว้นะคะ อิสรภาพจากการถูกขับเคลื่อนด้วยความกลัวความวิตกกังวลต่างๆ แต่เป็นการดำเนินชีวิตโดยได้รับการนำทางจากพระเจ้า ด้วยความไว้วางใจแทน มีข้อคิดหนึ่งที่ฉันว่าน่าสนใจมากเลย คือการอธิษฐานสั้นๆ ด้วยใจที่จริงจังเพียงไม่กี่นาทีเนี่ย มันมีพลังเปลี่ยนแปลงได้มากกว่าการที่เรานั่งบ่นถึงปัญหาเป็นปีๆซะอีกนะคะ
โอ้โห อันนี้คมมากเลยครับ สรุปแล้วนะครับ สิ่งที่เราได้คุยกันมาทั้งหมดวันนี้ ก็คือความเชื่อมั่นว่าชีวิตของเราทุกช่วงเวลาของเราเนี่ย มันอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้าผู้ทรงรักเรา ความเชื่อนี้สามารถเป็นบ่อเกิดของสันติสุข และก็กำลังใจให้เราได้อย่างแท้จริงเลยนะครับ แม้ในวันที่มันดูมืดมนที่สุด แล้วทั้งหมดนี้หมายความว่าอะไร ก็อาจจะหมายถึงการที่เราสามารถพบความสงบท่ามกลางพายุของชีวิตได้จริง
ใช่เลยค่ะ แล้วก็มีมุมมองสุดท้ายที่บทเทศนาทิ้งท้ายไว้ให้เราไปคิดต่อได้นะคะ
ๆ ครับ
ก็มีการตั้งคำถามชวนคิดว่าทำไมเราถึงไม่สามารถล่วงรู้อนาคตทั้งหมดได้ บางทีการรู้ทุกอย่างล่วงหน้าเนี่ยมันอาจจะทำลายความสุขในปัจจุบันของเราไปเลยก็ได้นะ อย่างเช่น ถ้ารู้ล่วงหน้าว่าจะเกิดอะไรขึ้น หรือรู้วันตาย
ก็น่าคิดนะครับ
แต่การวางใจในใครสักคน ผู้ที่ควบคุมอนาคตทั้งหมดนั้นไว้ต่างหาก จะนำมาซึ่งสันติสุขที่แท้จริง บางทีความท้าทายที่แท้จริงสำหรับเรา อาจจะไม่ใช่การพยายามรู้ให้ได้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคต แต่คือการเรียนรู้ที่จะวางใจในใคร คือพระเจ้าผู้ทรงควบคุมสิ่งเหล่านั้นอยู่ ซึ่งประเด็นนี้ก็เปิดให้เราไปสำรวจความหมายของคำว่าความไว้วางใจต่อไปได้อีกเยอะเลยค่ะ
ครับ เป็นข้อคิดปิดท้ายที่น่าสนใจมากครับผม